สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เจอกับครูฝนนะคะ ครูยุวรัตน์บ่อหนา โรงเรียนมานิตานุเคราะห์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนออนไลน์กันในวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นป .3 นะคะ และสำหรับห้องเรียนวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไร เราจะมาเรียนกันในเรื่องของความสำคัญของดวงอาทิตย์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและโพล่า จะพาไป
ตอนดวงอาทิตย์ร้อน ร้อน ร้อน อ้าว นั่นคุณลุงกำลังอยู่ในทีวีนี่นา
อ๋อ เห็นคุณพ่อบอกว่าไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้าอะไรนี่แหละ
เอ๊ะ แสงอาทิตย์เนี่ยนะกลายเป็นไฟฟ้า มันจะเป็นไปได้ยังไง
ต้องได้สิ ก็คุณพ่อยังไปสัมภาษณ์ออกทีวีเลยนี่นา
แล้วทำได้ยังไงล่ะ โพล่ารู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เห็นมะ ลิปดาก็ยังไม่ยอมเชื่อหรอก
นี่ไงแสงอาทิตย์มีความร้อนไงโพล่าจำได้ว่าร้อนขนาดจุดไฟได้เลย
จริงอะ ลิปดาก็รู้นะว่าแสงอาทิตย์น่ะร้อน แต่ไม่น่าถึงขนาดจุดไฟได้หรอก
งั้นไปทดลองกันดูไหมล่ะ
เอาแว่นขยายมาทำอะไรนะโพล่า
ก็จะทดลองให้ดูไงว่าแสงอาทิตย์น่ะให้ความร้อนขนาดว่าจุดไฟได้เลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยโพล่า
รอหน่อยสิลิปดาใจร้อนจริงๆเลย นี่ไงมีควันออกมาแล้ว
ว้าวจริงๆด้วยสิแสงอาทิตย์ให้ความร้อนจนจุดไฟได้จริงๆด้วยอ่ะ
เห็นไหมล่ะโพล่าบอกแล้วไม่เชื่อ
นั่นทำอะไรกันน่ะโพล่า ลิปดา
คุณลุงเฮ้ย
คุณพ่อ
นี่จะทำอะไรกันน่ะ โพล่า ลิปดา รู้ไหมว่าเล่นไฟแบบนี้มันอันตราย ถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาจะทำยังไง
ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
แล้วนี่ตกลงว่าทำอะไรกันนะ
พวกเราทดลองเรื่องแสงอาทิตย์ให้ความร้อนจนจุดไฟได้หรือเปล่านะครับ
รู้จักทดลองหาความรู้มันก็ดี แต่เราก็ต้องรู้จักระมัดระวังด้วย ถ้าเป็นเรื่องที่อันตราย ก็ควรจะปรึกษากับผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ด้วยนะรู้ไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
แล้วผลการทดลองเป็นยังไงกันบ้างล่ะ
ก็ทำให้รู้ว่าแสงอาทิตย์สามารถให้ความร้อนจนจุดไฟได้นะสิครับ
อย่างนั้นถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ก็ดีนะจะได้ไม่ไฟไหม้ไม่ร้อนด้วย
โอ้ยพูดอะไรนะลิปดาไม่มีดวงอาทิตย์แล้วเราจะอยู่ได้ยังไงอะ
ทำไมล่ะถ้ากลัวความมืดเราก็เปิดไฟได้นี่นา
ไม่ถูกนะลิปดา ดวงอาทิตย์น่ะมีประโยชน์ต่อโลกของเรามากเลยนะ
เอ๊ะแล้วมีอะไรบ้างคะ
ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์นั้นจะให้พลังงานความร้อนกับแสงกับโลก ซึ่งสิ่งต่างๆบนโลกจะนำมาใช้ประโยชน์ดังต่อไปนี้ พืช จะใช้แสงในการสังเคราะห์แสงทำให้เจริญเติบโตเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตและอื่นๆ สิ่งมีชีวิตจะใช้แสงจากดวงอาทิตย์ในการมองและได้รับความร้อนทำให้ร่างกายอบอุ่น การที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆ มนุษย์สามารถใช้พลังงานแสงในการผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ด้วยโซลาร์เซลล์ และเราสามารถใช้พลังงานความร้อนในการถนอมอาหารได้ด้วย เช่น อาหารตากแห้งต่างๆ หรือการทำนาเกลือเป็นต้น และดวงอาทิตย์ยังถูกใช้ในการกำหนดทิศทางให้ทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้นคือทิศตะวันออก และทางที่ตกคือทิศตะวันตก
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
เห็นไหมล่ะเด็กๆว่าดวงอาทิตย์มีประโยชน์มากมายขนาดไหน
จริงด้วยค่ะ
เพราะอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าดวงอาทิตย์มีอันตรายก็เลยไม่อยากให้มีนะ แต่เป็นเราที่ต้องระมัดระวังในการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์ต่างหาก
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะอย่างนี้ลิปดาชักอยากจะเอาแสงอาทิตย์มาทำประโยชน์อะไรบ้างแล้วล่ะสิ
โพล่าก็อยากทำด้วย
งั้นเรามาทำดอกไม้แห้งประดับเคสมือถือกันดีไหม
ดีค่ะ
ดีครับ
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็มีดอกไม้สวยๆ น้ำยาเรซินเคลือบใส และที่ขาดไม่ได้ก็คือเคสมือถือ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาดอกไม้ไปตากแดดให้แห้งกันเสียก่อน เราจะหาของมาทับให้ดอกไม้แห้งเรียบสวยด้วยก็จะดีนะ แล้วก็เอาดอกไม้แห้งมาเรียงสวยๆ ตามที่เราต้องการบนเคสมือถือ แล้วก็เอาเรซินมาเทเคลือบลงบนดอกไม้แห้ง ปาดให้เรียบร้อย แล้วทิ้งให้แห้ง แค่นี้เราก็ได้มือถือสวยๆส่วนตัวแล้วไง
ว้า
ว้าว DIY
ว DIY ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว
เด็กๆ เห็นไหมครับว่า ดวงอาทิตย์มีประโยชน์ต่อโลกของเรามากมายขนาดไหน แล้วเด็กๆ รู้จักดวงอาทิตย์กันแค่ไหน ดวงอาทิตย์ เป็นดาวฤกษ์ที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล อยู่ห่างจากโลกประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร โดยให้ทั้งแสงสว่างและความร้อนกับดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะจักรวาล ซึ่งคน สัตว์ และพืช จะได้รับประโยชน์มากมายจากดวงอาทิตย์ และดวงอาทิตย์ยังทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ เช่น เกิดกลางวัน กลางคืน เมื่อโลกหมุนรอบตัวเอง ส่วนที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์จะเป็นส่วนกลางวัน ส่วนที่ไม่ได้รับแสงสว่าง ก็จะเกิดเงามืด หรือเวลากลางคืนนั่นเอง เกิดฤดูกาลโลกจะหมุนรอบดวงอาทิตย์เป็นรูปวงรี พลังงานจากดวงอาทิตย์ที่ตกกระทบพื้นโลกจะเปลี่ยนไปตามแนวการโคจรทำให้พื้นที่ต่างๆ บนพื้นผิวโลกมีอุณหภูมิแตกต่างกัน เกิดเป็นฤดูกาลต่างๆ ช่วยบอกเวลาตำแหน่งต่างๆ ของดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า จะช่วยบอกเราว่าเป็นเวลาไหน เห็นไหมครับ ว่าดวงอาทิตย์สำคัญและมีประโยชน์กับเราขนาดไหน เด็กๆ ลองทดลองกันดูนะครับ ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์อะไรได้บ้าง แต่ต้องระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับ จะให้ดีก็ควรให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวิดีโอที่ได้รับชมกันไป ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของดวงอาทิตย์และประโยชน์ของดวงอาทิตย์กันไปแล้วใช่ไหมคะ และสำหรับการบ้านวันนี้ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ชั้นป.3 นะคะ หน้า 192 นะคะ หน้า 192 นะคะ เกี่ยวกับความสำคัญและประโยชน์ของดวงอาทิตย์ค่ะสำหรับวันนี้ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ ฝนตกก็ดูแลสุขภาพกันด้วย และสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ